สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมนะฮะ ThunvaOfficial ครับผมจากร้านโมโตไบค์ช็อปพระรามห้าซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับ สำหรับใครนะที่มีรถบิ๊กไบค์อยู่นะครับอยากขายอยากได้เงินสดไว้ใช้งาน ก็เข้ามาที่ร้านเราได้นะครับผมแล้วเรารับซื้อ ก็สามารถส่งรูปส่งเล่มเขียวกันเข้ามา ใน inbox แฟนเพจได้เลยนะครับผม วันนี้ภูมิใจนำเสนอนะครับ เจ้า Kawasaki Z เก้าร้อย SE Special Edition ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้รถวิ่งเพียง หมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับ มาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับ บอกเลยว่าคันนี้แต่งเต็มนะครับ อ่า หนึ่งแปดสองร้อยยี่สิบสามโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์อ่านี่เปิด off run ละ อ่าสตาร์ทแชะเดียวติดไม่ต้องบิดช่วยนะครับ ท่อเป็น Daivo นะครับ อ่า เป็น Daivo อ่าปลายยาวนะครับ มาฟังเสียงครับผม ลั่นๆกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาไล่ของแต่งให้ดูกันเลยดีกว่านะครับผมเบาะนะครับ อ่าเขาเรียกว่าหุ้มเบาะมาใหม่นะครับผมเบาะแต่งนะครับผม ครอบถังคาร์บอน อันนี้เป็น pure คาร์บอนแท้เลยนะครับ นะฮะแล้วก็ชิวหน้าแต่งนะครับผม จมูกหน้าเป็น Kevlar นะครับ เป็น Kevlar นะฮะไม่ใช่คาร์บอนนะ ตัวนี้เป็นลาย Kevlar นะครับ การ์ดหม้อน้ำก็จะเป็นของ เอส อี นะครับ อันนี้คือมีมาเดิมมาจากโรงงานกันล้ม มีเดิมมาจากโรงงานครับเจ้าตัวธรรมดาจะไม่มีตัวนี้นะครับผม แล้วก็ มี crash bar มาให้นะครับผม ซ้ายและขวานะครับ ตำหนิก็จะเหมือนจะมีล้มแปะนะ นี่ตรงตุ้มปลายแฮนด์มันจะมี อ่า เนี่ยครับ มันจะเคยล้มแปะ ก้านคลัตช์แต่งนะครับ ก้านเบรกแต่งนะครับ อ่า crash bar ฝั่งนี้ฮะ อ่า สวยนะครับผม ท่อ Daivo นี่ปลายคาร์บอนแท้เลยนะฮะ เนี่ยใบนี้สวยนะครับ ใบนี้ก็มือสองขายกันอยู่ประมาณเจ็ดพัน หกเจ็ดพันประมาณนี้ครับ นะฮะ ไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งนะครับผม นี่ ไฟเลี้ยวเดิมจะค่อนข้างกรอบนะครับ ยางบอกเลยว่าเหลือๆนะครับ ใช้กันได้อีกยาวนะครับ ดูยาง โซ่สเตอร์เหลือๆ ใช้กันได้อีกยาวนะฮะ อันนี้พื้นที่แคบนิดนึงนะครับ ก็เลย เอ่อ วนได้ไม่ไกลมาก นะกันล้มด้านหน้านะครับ ดิสเบรกสวยๆนะครับ ไม่มีรอย ลึกเลย ไม่มีรอยลึกนะ เนี่ยถ้าเราปาดดูมันจะยังเสมอกันนะฮะ ยางหน้า mark ยางยังอยู่เลยครับ ดู ใช้กันยาวๆครับผม นะฮะ ก็ของแต่งก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ไฟเลี้ยวหน้า นะครับ อ่านะนะราคาหน้าร้านครับ เปิดตัวอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวเริ่มต้นประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ สำหรับใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับ ดูรายละเอียดดาวผ่อนได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เรื่องราวโดยประมาณแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผม บอกเลยว่าสวยนะครับ นะฮะ มีตำหนิแล้วบอกมีตำหนินะครับ ไม่มีตำหนิแล้วบอกไม่มีตำหนินะครับ คันนี้มีตำหนิเราก็บอกว่ามี อ่า ไม่โม้ไม่หลอกนะครับผม โอเคครับผม อันนี้ไมล์แท้เลย สำหรับวันนี้ฮะ สวัสดีครับผม